สวัสดีครับ วันนี้ ManU24 นะครับ มาสรุปข่าวสารของทีมปีศาจแดงให้ฟังกันนะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนนะครับ รอบชิงชนะเลิศเตรียมเปิดฉากแล้วในคืนนี้ เป็นการพบกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับเรอัลมาดริดซึ่งมันก็มีความเกี่ยวข้องกับทีมปีศาจแดงตรงที่นักเตะอย่างเจดอนซานโชนะครับนักเตะที่ทีมแมนยูปล่อยยืมให้กับดอร์ทมุนด์จะมีโอกาสลุ้นถ้วยแชมป์ยุโรปในครั้งนี้นะครับรวมถึงยังมีศิษย์เก่าอย่างมาเซลซาบิเซอร์ลงเล่นด้วยนะครับซึ่งทั้งสองคนนะครับน่าจะออกสตาร์ตตัวจริงให้กับดอร์ทมุนด์ในคืนนี้ความพร้อมของดอร์ทมุนด์นะครับก็จะขาดแค่รามี่เบนเซไบนี่คนเดียวแบ็กซ้ายที่มีอาการเจ็บนอกนั้นก็ค่อนข้างพร้อมนะครับเจดอนซานโชจะเล่นริมเส้นทางด้านขวาแล้วก็ซาบิเซอร์จะเล่นกองกลางนะแต่ว่าพวกเขาก็จะเจอกับของแข็งอย่างเรอัลมาดริดนะเรอัลมาดริดความพร้อมก็ขาดอังเดลูนินนะครับผู้รักษาประตูที่ฤดูกาลนี้เป็นมือหนึ่งปรากฏว่าเกมนี้มีอาการป่วยนะครับไม่ได้เดินทางมาที่ลอนดอนคนที่เฝ้าเสาแทนก็จะเป็นทีโบกุกตัวประตูทีมชาติเบลเยียมนั่นเองส่วนตัวอื่นก็อยู่ครบฮะจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก้โทนี่โครสนี่ก็จะเล่นนัดสุดท้ายกับมาดริดก็ถือว่าซานโชมีลุ้นสร้างประวัติศาสตร์นะครับคว้าแชมป์แต่เกมนี้ดูแล้วยังไงเสือเหลืองก็ยังเป็นรองเรอัลมาดริดอยู่ทีมจราชชุดขาวเขาเชี่ยวชาญจริงๆกับการเล่นถ้วยนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงซานโชกับซาบิเซอร์จะเป็นแชมป์หรือไม่นะครับมาต่อที่ข่าวของทีมปีศาจแดงนะครับไปดูเรื่องของหลังบ้านกันก่อนหลังจากที่กลุ่ม เอ เนออส ของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะล่าสุดก็มีข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มสตาฟโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนยูนะครับโดยทางทีมปีศาจแดงเตรียมแยกทางกับเบนนี่แมคคาร์ธี่แล้วอดีตกองหน้าทีมชาติแอฟริกาใต้นะครับซึ่งบทบาทก็เป็นทีมสตาฟแล้วก็ดูแลเรื่องของโค้ชกองหน้าด้วยสัญญาเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่งทางสโมสรเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับเขานะครับแมคคาร์ธี่เนี่ยตอนเป็นนักบอลก็เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกหลายทีมนะครับทั้งพวกแบล็กเบอร์โลเวอร์วีแกนเวสต์แฮมเคยเล่นทีมดังอย่างปอร์โต้ซึ่งเขาก็พอมาเป็นสตาฟของแมนยูก็ค่อนข้างจะมีบทบาทในเรื่องของการให้คำแนะนำกับกองหน้าได้เครดิตหลายคนเลยนะครับอย่างลัสมุทฮอยลุนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นโค้ชที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นในทีมชุดใหญ่นะเพราะว่าเหมือนแบบเป็นคนที่เข้าถึงง่ายแล้วก็พูดได้หลายภาษาแต่ตรงนี้เนี่ยทางแมนยูก็เตรียมปรับเปลี่ยนแมคคาร์ธี่ก็เตรียมจะกลับบ้านนะครับแอฟริกาใต้อาจจะไปรับงานคุมทีมเริ่มงานที่นั่นนะครับนอกจากนี้นะครับแมนยูมีแผนที่จะดึงนักกายภาพบำบัดที่ชื่อว่าจอร์แดนรีสจากอาร์เซนอลเนี่ยเข้ามาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะก่อนหน้านี้แมนยูก็ไปจ้างแพทย์ของอาร์เซนอลมาก็คือแกรี่โอดริสโคมาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วหลังจากที่เคยทำงานกับอาร์เซนอลเนี่ยถึงสิบสี่ปีนะครับแล้วก็ย้ายมาทำงานกับแมนยูปรากฏว่าปีนี้นักเตะเจ็บกันระนาวเลยครับไม่รู้เป็นเพราะโอดริสโคหรือเปล่าแต่ว่ายืนยันว่าเขาจะได้อยู่ต่อนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยพอใจกับการที่นัดชิงเนี่ยนักเตะกองหลังหลายคนหายกลับมาทันตรงนี้เขาก็ให้เครดิตโอดิสโคนะครับซึ่งเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นแพทย์ที่ มีฝีมือที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลย มีประสบการณ์หลายด้านในหลายกีฬานะครับ ไม่ได้แค่ว่าทำฟุตบอลมาอย่างเดียว รักบี้ก็เคยทำ จักรยานก็เคยทำอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอริสโคจะเป็นผู้นำในการยกเครื่องแผนกการแพทย์ของแมนยูที่เขาบอกว่าล้าสมัยมาก ทำให้นักเตะเนี่ยเจ็บแทบไม่หยุดเลยในปีที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็แนะนำจอร์แดนลีสนี่แหละนักกายภาพของอาร์เซนอลแล้วก็เตรียมจะดึงเข้ามานะครับ ซึ่งจอร์แดนรีสจะมารับบทหัวหน้านักกายภาพบำบัดของแมนยูแทนที่โรบินแซดเลอร์ที่ออกจากสโมสรไปในเดือนมกราคม ตอนนี้เหลือแค่เจรจาขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น เขาก็จะมาทำงานที่แมนยูนะครับ ขยับมาที่เรื่องของนักฟุตบอลกันบ้างนะครับ ก็มีข่าวดีเรื่องของคอบบี้ไมนูนะครับ กองกลางลูกหม้อเนี่ยเตรียมจะต่อสัญญาแล้ว กองกลางวัย สิบเก้า ปีก็ขึ้นมาเป็นตัวจริงของแมนยูแบบเต็มตัวลงสนาม สามสิบสอง เกมทำไป ห้า ประตูนะครับ ล่าสุดเพิ่งยิงประตูชัย พาแมนยูเฉือนแมนซิตี้ สองหนึ่ง ฟอร์มแบบนี้ไม่รั้งตัวไว้ไม่ได้นะครับ โดยเขาบอกว่าสัญญาใหม่เนี่ยไมนูจะรับค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมที่ได้ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จะรับเพิ่มเป็น แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ขยับเพิ่มขึ้นมาถึง สี่ เท่า แล้วจะเซ็นถึงปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเก้า แต่ว่าตอนนี้เป็นการคุยกันปากเปล่าก่อน ยังไม่มีการเจรจาสัญญา เพราะว่าจะรอจบทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อน ให้นักเตะมีสมาธิกับการเก็บตัวกับทีมชาติอังกฤษ แล้วค่อยจบทัวร์นาเมนต์ค่อยมาเซ็น ไม่มีปัญหานะครับ ไมนูน่าจะต่อสัญญากับแมนยูแน่นอนนะ มาที่ข่าวของอองโตนี่มาซิยาบ้างนะครับ กองหน้าที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม แล้วก็แมนยูไม่ได้ต่อสัญญานะครับ ตอนนี้ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมเลยนะครับ ทั้งในบ้านเกิดฝรั่งเศส แล้วก็ในยุโรป ซึ่งเขาจะย้ายไปแบบฟรีๆนะครับ ตอนนี้ก็ตัวเต็งก็คือโอลิมปิกลียงนะครับทีมใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศส ต้องการกองหน้ามาแทนอเล็กซองลากาเซตเช่นเดียวกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ก็ต้องการกองหน้ามาแทนที่ของปีแอร์เอเมริกออบาเมยองที่เตรียมจะไปเล่นที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐนะครับ ส่วนทีมจากตุรกีก็สนใจนะครับ มีเบสิกตัสที่หวังจะดึงมาร์ซิยาวเข้ามาพาทีมกลับมาเป็นทีมหัวแถว เพราะว่าเบสิกตัสฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานไม่ดีเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐลีกา เอ็ม เอ็กซ์ ของเม็กซิโกก็จับตามมาร์ซิยาวทั้งสิ้นเลย ก็ยังเนื้อหอมอยู่เจ้าหมาก เดี๋ยวต้องดูว่าจะไปลงเอยที่ไหน แต่ผมว่าโอกาสกลับฝรั่งเศสก็มีค่อนข้างจะสูงนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวตลาดนักเตะของแมนยูกันหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวว่าทางด้านเชลซี ทีมร่วมลีกเนี่ยเตรียมจะปล่อยนักเตะหลายรายหนึ่งในนั้นก็คือเทรวอร์ชาโลบา กองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปีนะ ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งข่าวบอกว่าแมนยูสนใจที่จะดึงเข้ามาเป็นกองหลังตัวใหม่ด้วย แมนยูก็มีกฎเหล็กออกมา ห้า ข้อ นักเตะที่คว้าเข้ามาเนี่ยจะต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ถือว่าชาโลบาก็ยังอยู่ในข่ายว่าอายุ ยี่สิบสี่ อยู่ แล้วก็ค่าตัวไม่แพงเลยนะครับ ยี่สิบห้า ล้าน ซึ่งก็มีข่าวว่าแมนยูสนใจ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของงบประมาณในฤดูกาลนี้ด้วยที่เขา มีกรอบอยู่ ซึ่งทางเชลซีเนี่ยเขาจำเป็นต้องขายนักบอลออกไปบ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนเรื่องของกฎ Financial Fair Play เล่นงาน ว่าใช้เงินไปเยอะมาก มีผลต่อการเล่นฟุตบอลยุโรปด้วย เพราะว่าเขาเป็นมีเกณฑ์ของเรื่องการเป็นหนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเชลซีจำเป็นต้องขายออกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าแมนยูจะจริงจังกับดีลนี้หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับจารัดบันเวทของไอเวอร์ตัน หรือจะเอามาสองคนเลย อันนี้ก็ต้องดูเรื่องงบประมาณก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเสริมสองคนนี้งบมันหมด ไม่ได้เสริมกองกลาง ไม่ได้เสริมกองหน้าอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจของทีมแมนยูในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ